เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ เราก็ไม่ได้ชนะเลือกตั้งที่หนึ่งหรอกเรามาที่สองเหตุที่เราได้เป็นนายกก็เพราะว่าอะไรเพราะมีลุง นะต้องกราบขอบพระคุณในพรรคเพื่อไทยครับลุงนะครับพรรคเพื่อไทยพูดจริงทำจริง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างพรรคเพื่อไทยไม่ชอบวาทกรรม มีลุงไม่มีเรามีเรา ต้องมีลุงนะครับนะนะเพราะฉะนั้นมีลุงไม่มีเราพรรคเพื่อไทยไม่ชอบท่านนายกไม่ชอบท่านนายกชอบชอบอะไรครับ มีเราต้องมีลุง ไม่มีลุงไม่มีเรานะเราก็ไม่ได้ชนะเลือกตั้งที่หนึ่งหรอกเรามาที่สองเหตุที่เราได้เป็นนายกก็เพราะว่าอะไรเพราะมีลุง นะต้องกราบขอบพระคุณ สองลุงนะครับ ที่เมตตายกหูบอกลูกน้องของลุงบรรดาสวประมาณ เท่าไหร่เนี่ยแปดสิบหรือหกสิบอะไรคนเนี่ยยกมือให้กับท่านนายกนะครับ กราบขอบพระคุณคุณลุงนะครับ นะเรายินดีกราบแทบเท้านะครับนะครับนะนะเพราะว่า ไม่มีลุงไม่มีเราไม่มีลุงไม่มีเศรษฐาครับพี่น้องครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐานะครับไม่ชอบวาทกรรม มีเราไม่มีลุงต้องบอกว่า มีลุงถึงจะมีเรานะครับก็โอ้ พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับนักท่องเที่ยวจะเริ่มเข้าประเทศไทยแล้วใช้จ่ายกันโอ้โหหนักเลยครับประเทศไทยต้องมีรายได้สามล้านล้านบาทต่อปีครับ เรื่องจริงหรือเปล่าครับ เรื่องจริงครับท่านนายกเนี่ยแกไม่เคยโกหกประชาชนไม่เคยตอแหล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 ไม่มีแกไม่เคยโกหกหรือหักหลังประชาชนหรือแม้กระทั่งหักหลังเพื่อน คิดผิดที่จับมือกับก้าวไกลหรือเปล่าเห็นหัวหน้าพรรคพรรคหนึ่งพูดในสภาผมคิดผิดที่จับมือกับก้าวไกล นะครับ โอ้โหดูนโยบายของท่านแล้วเนี่ย โอ้โหผมนี่แม่ง ขอกราบครับ นะขอยกมือนะครับกราบครับ กราบท่านนายกครับ นโยบายของท่านนี่เนี่ย ได้กลิ่นความเจริญเลยครับวันนี้ครับสองทุ่มนี้นะครับ ประเทศไทยจะอยู่ดีกินดีแล้วครับ นะสองทุ่มนี้นะครับได้เวลากินอยู่ดีกินดีแล้วครับและผมเชื่อนะครับว่านโยบายของท่านเนี่ยทำได้จริงครับและผมเชื่อเลยว่าท่านนายกเศรษฐาไม่โกหกประชาชนคำไหนคำนั้นครับ เพราะตอนหาเสียงเนี่ย ท่านปิดสวิตช์นะปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามปปิดสวิตช์ลุงแกปิดหมดเลยครับวันนี้ผมเชื่อเลยนะครับพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าท่านนายกนั้นพูดจริงทำจริงไม่น่าจะโกหกประชาชนหรอกเพราะที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยหาเสียงเนี่ยนะคำไหนคำนั้นครับไม่มีการโกหกประชาชนครับพี่น้องครับพรรคของเรา ยึดประชาชนเป็นที่ตั้งครับ นะ เพราะว่าเราเข้ามาเพื่ออะไรครับเพื่อประเทศชาติ น้ำลายไหลเลยกูมาพูดถึงเรื่องประเทศชาตินะ นะ พรรคของเราพูดจริงทำจริงครับสามนโยบายนะครับ พอกูพูดถึงนโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ยแม่งแม่งอยากจะจิบจิบไวน์เลยแหละวันนี้แม่งสองขวดไม่รู้พอหรือเปล่าเนี่ย กลัวไม่จิบแล้วแม่งจะเครียดนะ เอาลอยสเปควะ วันนี้แม่งต้องเล่นแบบดีกรีสูงๆเลยอ่ะ ยินดีนะครับท่านนายกครับผมเนี่ยให้โอกาสท่านนายกนะครับนโยบายที่พูดไปสามอย่างแล้วนะ ต่อไปครับ ท่านนายกนโยบายที่สี่ครับใช้ระบบบล็อกเชนบล็อกเชนลดการคอร์รัปชันโอ้โหแม่งพูดคำหรูเลยอะ บล็อกเชนก็คือระบบที่ไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรได้ จะไปลบข้อมูลทิ้งอะไรก็ไม่ได้แม่งอยู่ในอากาศอยู่ในคลาวด์อยู่ในอะไรทำนองนั้นเท่าที่ผมทราบเป็นระบบที่แก้ไขอะไรไม่ได้อะ ข้อมูลต่างๆห้ามลบ จะลบทำลายหลักฐานอะไรไม่ได้โอ้โหไม่โคตรเท่นะฟังแล้ว โอ้โหนี่นายกในดวงใจกูเลยนะเศรษฐาเนี่ย โอ้โห นี่ นายกเศรษฐานี่นายกในดวงใจผมเลยเนี่ยแม่งจะเอาระบบบล็อกเชนนะบล็อกเชนนี่มันคือแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะ พิมพ์อะไรไปนี่แก้ไม่ได้เลยอยู่ในคุกในคลาวอะไรเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาระบบที่แก้ไขไม่ได้ป้องกันการคอร์รัปชัน โอ้ พี่น้องครับสองทุ่มนายกเศรษฐา ได้รับการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนับแต่สองทุ่มไป ประเทศเราจะไม่มีการคอร์รัปชันแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ยสองทุ่มการคอร์รัปชันในประเทศไทยต้องหมดไปเพราะท่านนายกเศรษฐาจะใช้ระบบบล็อกเชน บล็อกเชนนะไม่มีการคอร์รัปชันแล้วครับตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปตั๋วช้างตั๋วม้า ตำรวจทหารข้าราชการใครจะวิ่งเต้นอะไรไม่ได้ใครจะขึ้นจากตำแหน่งทุกอย่างต้องเป็นไปตาม กฎหมายตามระบบผู้โส ตั้งแต่สองทุ่มคืนนี้ ใช้ระบบบล็อกเชนไม่มีการคอร์รัปชันแล้วครับ ทุกอย่างโปร่งใสหมดใครจะเก็บเงินใต้โต๊ะเงินอะไรต่างๆไม่มีแล้วครับบ่อนการพนันซ่องโสเภณีต่างด้าวเงินผิดกฎหมายหลังจากท่านนายกปฏิญาณสาบานตนปุ๊บเราจะไม่มีการคอร์รัปชันแล้ว รัฐบาลเราจะไม่โกงไม่กินครับทุกสิ่งทุกอย่างเราจะใช้ระบบบล็อกเชนซึ่งไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้โอ้โหพี่น้องครับ กูฟังแล้วกูอยากจะร้องไห้เหมือนกับณัฐวุฒิเลย ประเทศเรา วันนี้ได้นายกที่มาแก้ทุกอย่างเลยครับ นะความยากจนความอยู่ดีกินดีทุกอย่างครับท่านนายกครับ ผมดีใจมากเลยรอสองทุ่มมานะครับสองทุ่มนะครับไม่มีนะครับคอร์รัปชันครับพี่น้องครับเก็บเงินใต้โต๊ะวิ่งเงินวิ่งเต้นล้มคดีขออนุญาตรับเงินใต้โต๊ะจัดซื้อจัดจ้างเงินทอนอะไรไม่มีนะครับหลังสองทุ่มนี้ประเทศเราได้แม่งประเทศที่โปร่งใสเลยอ่ะ ทำอะไรตรวจสอบได้ใครจะแต่งตั้งโยกย้ายไม่มีนะครับทุจริตจบแล้วครับหลังจากสอง นะครับอันนี้คนก็ตั้งคำถามไปยังนะฮะคือเห็นใจหมอชลน่าน นะ หาเสียงไว้อย่างแต่ถึงเวลาแล้วต้องมาอะไรนะ กลืนน้ำลายไม่ใช่กลืนเลือด นะครับนะเพราะยังไม่มีเลือดกลืนแค่น้ำลายก็สงสารหมอชลน่าน ตอนนี้ก็เริ่มเงียบๆไปแล้ว คนที่ใกล้ชิดนายใหญ่ดูไบก็คือภูมิธรรมตอนนี้ให้สัมภาษณ์ทุกวัน ก็น่าจะเป็นผู้จัดการรัฐบาลตัวจริงนะครับนะนายนายภูมิธรรมนี่นะครับน่าจะเป็นคนที่มีอำนาจ จากนายใหญ่ตัวจริงจากดูไบผมดูแล้วนะ นะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์การเมืองนะพรรคเพื่อไทยยิงคอมเปญนะครับ เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลลดค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างทันที นะครับลดทันทีนะครับที่พรรคเพื่อไทยนะครับ แคมเปญในการหาเสียงหรือว่าเอาจริงครับ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับถ้าเป็นเรื่องจริงก็ดีนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับเข้ามาสร้างผลงานลดค่าน้ำค่าไฟจริงๆนะครับ นะครับขอให้ทำจริงนะครับพรรคเพื่อไทยครับเพราะว่าตอนนี้ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยพี่น้องประชาชน นะเริ่ม ไม่เชื่อ นะไอ้ไม่เชื่อนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะพฤติกรรมของคุณเอง พฤติกรรมที่คุณพูดอย่างทำอย่างหาเสียงอย่าง ตอนหลังก็มาผิดคำพูด บางคนก็ใช้คำว่าตบัดสัตว์บางคนก็ใช้คำว่าทรยศ กับประชาชน นะโกหกประชาชนเพื่อให้ได้คะแนนเสียงหรือเปล่า เนี่ยเขาตั้งคำถามกันไปนะคุณก็มีหน้าที่ทำความจริงให้ปรากฏ ทำความจริงให้ปรากฏ นะคุณต้องทำความจริงนะสิ่งที่คุณพูดเนี่ยลดค่าไฟเนี่ย ค่าไฟนี่หนักเลยนะ คุณกล้าลดค่าไฟคุณกล้าเล่นงานนายทุนพลังงานซึ่งรวยมหาศาล เงินมันสามารถทำให้คนเปลี่ยนสันดานได้ นะ ถ้าเงินเยอะๆเนี่ยถ้าสมมติเขาโยนให้พรรคคุณมาสักสี่ห้าพันล้านเนี่ยคุณจะกล้าไปทำลายพวกทุนผูกขาดพลังงานหรือเปล่า พี่น้องว่าเขากล้าไหมล่ะทั้งเงินมันเยอะทุกวันเนี่ย นะทั้งขุนศึกก็คือพวกนายพล เอ่อทั้งทุนผูกขาดทุนสามานก็สนับสนุนคนที่มีอำนาจในบ้าน นะเจ้าสัวเหล้าเจ้าสัวเบียร์เจ้าสัวห้าง เจ้าสัว อะไรต่างๆมากมายเจ้าสัวพลังงานอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็รวมหัวกันนะครับสนับสนุนพรรคที่มีอำนาจ เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจะกล้าทำลายทุนผูกขาดไหม ค่าไฟมันแพงก็เพราะอะไร เพราะมันไปเกี่ยวกับทุนพลังงานหรือไม่ ทำไมเราต้องสำรองอไปว่าจ้างเอกชนเยอะเกินไปไม่มีการผลิตก็ต้องจ่ายตังค์มันเป็นต้นเหตุทำให้ค่าไฟแพงหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ฝากนะครับฝากฝากนะฮะฝากพรรคเพื่อไทยเนี่ย ถ้าคุณจะไถ่บาปนะครับไถ่บาปในการที่คุณหาเสียงแล้วถูกตั้งคำถามว่าโกหกประชาชนเพื่อให้ได้คะแนนเสียง คุณต้องไถ่บาปนะครับพรรคเพื่อไทย ผมเองยังเคารพพรรคเพื่อไทยอยู่ยังชอบสสนโยบายดีครับแต่พอคุณบอกว่าแม่งเป็นแค่เทคนิคการหาเสียงเนี่ย นะผมนี่พูดง่ายเอาตีนก่ายหน้าผากเลยโอ้โหไม่คิดว่าพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะโกหกประชาชนได้ถึงขนาดนั้นเพราะนั้นวิธีการไถ่บาปเอาชื่อเสียงของพรรคกลับคืนมานะครับพรรคเพื่อไทยนะครับฝากไปยังคุณหมอชลน่านและคุณภูมิธรรมนะครับ คุณต้องทำการ แก้ปัญหาเรื่องค่าไฟเนี่ยต้องลดนะครับ นะและอันไหนที่ยกเลิกสัญญากับพวกนายทุนพลังงานได้คุณต้องกล้านะครับคุณกล้าไหมล่ะ ถ้าคุณกล้าเนี่ยนะครับคนจะหันกลับมานะเลือกพรรคเพื่อไทย อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ที่ผ่านมาเวลาหาเสียง อาจโกหกประชาชนบ้าง นะอาจโกหกประชาชนบ้างก็ไม่เป็นไรประชาชนจะลืมความกระล่อนของคุณไว้ ถ้าคุณเข้ามาคราวนี้นะครับแล้วคุณแบบยกเลิกทลายทุนผูกขาดนะครับ นะนะครับนะเหมือนเหมือนเหมืองอัคราหรืออะไรกันเนี่ยคุณกล้าไหมล่ะ ยกเลิกการ การทำธุรกิจเนี่ยระหว่างรัฐบาลเนี่ย กับโรงไฟฟ้าเอกชนกล้าไหมล่ะถ้ากล้าเลยนะคะแนนกลับมาเลย กล้าหรือเปล่า นะแล้วก็ให้ผลิตเหล้าผลิตเบียร์ นะแบบเสรีเลยครับ ประชาชนจะได้ต้มเหล้าต้มไวน์กันกินผมจะได้ไม่ต้องไปซื้อผมได้ต้มเองเลยเพราะว่าผมจะกินไวน์อย่างน้อยวันละขวดนะ แต่ผมไม่เคยชวนใครกินนะผมกินของผมคนเดียวนะครับเมื่อวานนี้ก็ซดไปหนึ่งขวด ไปนั่งร้านของอาจารย์ไข่มาลีหัวหน้าพักพวกกันนะครับร้านกระเทียมพริกไทยตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นค็อกเทลเล้าแล้วถ้าเป็นค็อกเทลเล้าเนี่ยผมคงไม่ไปนะครับผมก็จะไปอีกร้านเขาย้ายไปอยู่ตรงซาฟารีเวิลด์ นะครับแถวรามอินทรานะ แต่เพราะผมไม่ชอบค็อกเทลเล้า นะไม่ชอบเสียงดัง นะครับไม่ชอบดนตรีดังผมชอบกินข้าวเงียบๆนั่งซดไวน์นะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเข้าไปเนี่ยคุณต้องทลายทุนผูกขาดต้องลดค่าไฟ นะแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ย